ทำแขนเสื้อจิตรลดานะคะ เราก็ วัดออกไปจากตรงนี้นะคะจากตรงข้างบนเนี่ยประมาณ8นิ้ว9นิ้วก็ได้ค่ะ ทำเส้นต้นแขนก่อน ขีดออกไปเป็นเส้นต้นแขน ต้นแขน28นะคะ อันนี้เส้นต้นแขนนะทำให้ดูช้าๆก็ได้ ต้นแขน28หาร2เท่ากับ14นะคะ บวกรวมไปที่5เซนหาร2ก็จะเป็น 2.5 นะคะ ทีนี้ วงแขนของเราวัดหน้าหลังรวมกันได้เท่ากับ45แล้วก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ45หาร2ได้เท่ากับ22ใช่ไหม 22.5 22.5 ตรงนี้ เรา กดมันลงมาหน่อยนะกดให้ได้อยู่ที่ประมาณ22 22นะ จริงๆไม่กดก็ได้ ทีนี้เราก็ขีดเส้นนะ แบบนี้ แล้วก็แบ่ง3ส่วน3 7 21 7กับเกือบครึ่ง หาร3นะคะ วัดขึ้น 2.25 ตรงนี้อยู่ที่เดิมตรงนี้แบ่งครึ่ง วัดลง 0.7 ตรงนี้ขีดเส้นตั้งฉากไปหน่อยนึง วัดออก 1.5 จากนั้น โค้งวงแขนโค้งหัวแขนเลยนะคะ ให้มันมาตกอยู่ตรงนี้โอ้ย <laughs> ให้มันตกตรงนี้ ตรงเส้นนี้พอดีนะคะ วางไม้บรรทัด 3.123 ไม่ได้ 1 2 3 ตรงนี้ จากนั้นเราก็กลับไม้ โค้งกลับมา เอาให้ระนาบกันตรงนี้แล้วก็มาที่จุดนี้แล้วก็โค้งไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำชิ้นหน้า เราก็วาดจากจุดนี้ลงมา ตรงนี้ เอาลง 0.8 หรือ 1 เซนก็ได้ค่ะ วาด จากนั้นคว่ำไม้บรรทัดลงจากตรงนี้เท่ากันตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่านั้น ได้แล้ว ทีนี้ให้เราหาความยาว ยาวแขน 21 นิ้ว วัดไปค่ะ 21 นิ้ว ขีดตั้งฉากไปค่ะ ต้นแขนทั้งหมด รวมกันเท่ากับ 16 ครึ่ง หาร 2 นะคะ 18 ก็เท่ากับ 8 8.25 8.25 ค่ะ แบ่งครึ่งแขน ขีดขึ้นไป ทีนี้เราจะทำปลายแขน 20 นะคะ ปลายแขน 18 บวก 2 เซนได้เท่ากับ 20 นะ 20 เราก็วัดออกไปเลยค่ะ 20 หาร 2 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ 10 แล้วก็ขีดตรงๆมา แบบนี้ จากนั้นนะคะ กดรอยลงไปค่ะ พลิกกลับมา ตีเส้นให้ชัดเจนนะ ชัดเจนเลย เอาชัดๆนะคะ เสร็จแล้วก็พือออก ขีดเส้นกลางแขน จากนั้นก็วาดหัวแขนให้รับกันกับเส้นนี้นะคะ วาดมาด้านหลัง วางไม้บรรทัด ตรงนี้หัวมันจะแตกนิดนึงเวลาเราวาด เราก็จับไม้บรรทัดวาง ให้มันโค้งรับกัน จวดนะคะ ปรับไม้นิดนึง อ่ะ นี่ มันเป็นลิ้นสองแสกเลย จากนั้นฝั่งนี้เราก็โค้งกลับไปเหมือนเดิม ก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ ก็จะได้รูปทรงแขนแบบนี้เนาะ ถ้ารู้สึกว่ามันแตกมันแหกมันหลุดโค้งหลุดอะไรเราก็แต่ง อันนี้มันเป็นหมึกอะแม่หม่องก็ไม่ถนัดหรอก แต่ก็อยากทำให้ดูว่า เอาไม้บรรทัดวาดมันซะหน่อย เก็บหัวลง จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทำ เกล็ด ปลายแขนนะคะ วัดไหล่ศอกนะคะ ไหล่ศอกของเรา 12 เซนโอ้ 12 นิ้วอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ ขีดเส้นเลยนะคะ แบ่งครึ่งเลย 12 ตีเส้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคิดไว้ในหัวเลยเราอยากได้เกล็ดเท่าไหร่อยากได้เกล็ด2 เซนหรือเซนครึ่ง เราอยากได้เกล็ดเท่าไหร่ เราอยากให้มันแบบ ได้แค่เซนเดียวอ่ะมันแบบว่าก็จะเป็นถุงอยู่ตรง ใต้ข้อศอกน้อยนึง เราอยากได้2 เซนเราก็ทำได้ นะถ้าอยากได้3 เซนมันก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเยอะไปประมาณ2 เซน <laughs> ประมาณ2 เซนเซนครึ่งอะไรเงี้ยแล้ว1 เซนทีนี้เราก็ตัดอันนี้นะคะ ตัดแยกเกล็ดเลยค่ะง่ายๆแบบง่ายแบบอย่าไปคิดมาก แล้วก็ตัดตรงกลาง ตัดตรงกลางมาค่ะ แล้วก็โยกเส้นไป นี่เห็นเกล็ดหรือยัง เห็นเกล็ดหรือยัง เราอยากได้เท่าไหร่เซนครึ่งพอยัง พอยังพอตรงนี้มันก็จะเกยกันอยู่มานิ้วหนึ่ง ถ้ายังไม่พออยากได้2 เซนแล้วก็โยกมันไปอีกเป็น2 เซนเห็นไหมมันก็จะได้2 เซน2 เซนพอเราได้2 เซนแล้วเราค่อยมา แต่งแบ่งให้มันได้2 เซน ขีดครึ่งกลางตรงนี้แล้วก็ย้ายเกล็ดมานี่แล้วก็ย้ายเกล็ดมานี่ โดยไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะอันเนี้ยเขาอยากได้แค่เกล็ดเดียวเอาแค่เซนครึ่งเอาแค่นี้ แค่นี้ เอาไม่เยอะ เราก็ปิดสกอตเทปไปสิ จากนั้น จากนั้น เราก็ปิด ไม่ได้ทำพิสดารไม่ได้ทำยากเลยนะ ก็ทำเท่านี้ แล้วไม่ต้องคิดไม่ได้คิดมากแบบไม่ได้ทำแบบคิดมากอะ ทำแค่นี้เลย เอา อะ ปิดยังไงก็มันอยู่สกอตเทปไม่ดีหรอ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ทีนี้ ปลายแขนเราก็อยากได้20ใช่ไหมล่ะ ปลายแขนเรา20เราวัดดูก่อนว่าเราเหลือเท่าไหร่วะปลายแขนเราอะ ปลายแขนเรา20มันก็จะ โยกมาตรงนี้แล้วนะ ตรงเนี้ยเราก็ทำเกต วาดเกตใหม่ซะดีๆ แม่หมองก็จะวาดถึงแค่จุดนี้ เอาสีดำมาเพราะว่าตรงนี้มัน มีสกอตเทปสีน้ำเงินมันขีดไม่ออก เอายาวมาหน่อยนึงแล้วกันเกตมันใหญ่ เอายาวจากเส้นกลางไปสัก1 เซนก็จะได้เกตแล้วตรงนี้ก็จะเกิดถุง ตรงข้อศอก จากนั้นนะคะ ตรงเนี้ย เราก็ขีดตรงไปเลยง่ายๆเราจะได้เย็บง่ายเราก็ไม่ต้องมาแบบ วาดโค้งตามนี้ เนาะ เราก็ขีดตรงไปเลยค่ะ เอาสีดำแล้วกันเนาะ เส้นใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นสีดำ ความยาวแขนนะมันก็จะแบบ ลงมานิดนึง นี่ นิดนึงเมื่อกี้21ใช่ไหม สมมติเราวัดอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะแบบนิดนึงนิดนึงถ้าเราอ่ะกลัวว่ามันจะยาวไปเราก็เอาขึ้น แต่ไม่หวังว่ามันไม่ได้ยาวไปหรอกเดี๋ยวเราโค้งวงแขนอะไรเนาะมันจะงอตัวมันก็โอเคไม่ต้องคิดมากตรงนี้แค่นิดเดียว จากนั้น นะคะเราก็เก็บ ท้องแขนเข้าไปเราอยากได้ น้อยๆเราก็เซนหนึ่ง แขนมันก็จะใหญ่เราอยากได้มากขึ้นเราก็2 เซน เราอยากให้แขนมันเรียวๆเราก็เอา2 เซนตัวละ ทีนี้เราก็วาดโค้งเลยค่ะ วาดโค้ง นี้ ฝั่งนี้เราก็วาดโค้ง ให้มันรับกัน สวยๆ แบบนี้นะคะ เช็คด้วย เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวมันไม่เท่ากันแขน หน้ากับแขนหลังว่าเช็คเพราะว่ามันเหมือนมันจะยาวขึ้นไหมเราก็เช็ค ปึ๊บได้เท่ากับ39 ครึ่งฝั่งนี้ได้39 ครึ่งไหมคะก็เช็คค่ะ เช็คค่ะ อุ้ยข้างนี้ไม่พอ ข้างนี้ได้39 ครึ่งนะเอาข้างนี้เป็นเกณฑ์นะ จึ๊ก จึ๊ก 38.75 เช็คให้ได้ 38.75 นะ เพราะว่าอันนี้เส้นมันโค้งเข้ามันก็จะยาวใช่ไหม 38.75 ตรงนี้ แล้วก็ขีดใหม่เสียดีๆ นี่เส้นนี้เราก็ไม่เอา เราก็จะได้เส้นนี้ เส้นนี้นะคะ สีดำ จากนั้นอะไรอีกหมดแล้ว เราก็จะได้แขนเสื้อไทยจิตแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้า ตรงนี้ก็จะเป็นหลัง ทีนี้ ยังไม่จบ ยังบ่ทันจบเลยนี่ อันนี้ผู้มักยาก เรามาดูวงแขนเรา แขนที่เราสร้างเนาะ สร้างเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ได้แบบนี้ เราเอาจักแร้กับจักแร้มาชนกัน แล้วก็เราก็จับมาแบบนี้ จับมาแบบนี้หากึ่งกลางแขน เห็นไหมคะ เห็นอะไรสักอย่างไหมว่า มันจะสั้นกว่า2เซน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราพับแล้วเนี่ย กึ่งกลางที่หัวแขนจะอยู่ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะคะ เวลาเราเข้าแขน ทีนี้เราอยากให้ใต้ท้องแขนตรงกัน เราจะทำยังไง เรามาเช็คก่อนนะ เจียนออกก่อนนะคะ เราอยากให้ใต้ท้องแขนตรงกัน ให้มากที่สุด คือจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ เวลาเราเข้าแขน เราก็ให้มันเยื้องมาข้างหน้าสักเซนหนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยมักยาก เริ่มมักยากแล้วนะคะ เนี่ยถ้าเราไม่ต้องทำอะไรกับแขนเลย เราก็เข้าแขน มาร์คที่จุดนี้ คือตะเข็บใต้ท้องแขนนะ ถ้าอยากได้ท้องแขนตรงก็มาเดี๋ยวจะพาทำ ทีนี้เราก็ เช็ควงแขนแบบนี้ หนึ่งเส้นเนาะ เราไม่เช็คก็ได้อ่ะ เราขี้เกียจแล้วอ่ะ อันเนี้ย <coughs> เราเข้าแขนมันก็จะอยู่ณจุดนี้เนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ ถ้าไม่งั้นเราก็ย้ายท้องแขน เราก็สามารถย้ายแบบนี้ ย้ายเลย1เซน ขีดออกไปเลย จริงๆอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยตรงสักทีเดียวเวลาเราเข้าแขนเราเช็คอีกทีนึงมันอาจจะแบบ ยังเยื้องอยู่นิดหน่อยอาจจะเยื้องไปหลังหรือเยื้องมาหน้ามันถึงจะสวยอะไรแบบนี้นะ มันก็แบบ ไม่ได้ 100% 200% ตรงนี้เราก็ตัดออกไปเลยค่ะ แบบนี้1 เซนตลอดแนวเพราะว่าเราเพิ่มทางนี้1 เซนตลอดแนวเหมือนกันทีนี้เราก็มาเช็ค ความยาวของแขน นี่นะคะ ได้เท่ากับ39เราก็เช็คเลย39ได้หนู เราจะอยู่ตรงนี้ นี่ได้แล้ว เวลาเราเข้าแขนมันก็จะ ไม่หมอขี้เกียจปิด ให้ดูอ่ะ งานเร่งนะเว้ย แล้วเราก็ ตัด ตัดตัดตัด และตัดปึ๊บ เราก็เช็คความยาวมันนะคะ เราไม่เช็คจากตรงชายก็ได้เราเช็คจากตรงเนี้ย ตรงข้องอมันเนี้ยค่ะตรง เส้นศอกเนี่ยก็ได้หรือเปล่า นี่ไงมันได้อยู่ มันได้แล้ว อันนี้มันแหลมกว่านิดนึง ปัดมันลง นิดเดียวไม่รู้ อีโนอีเน่ ได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ แขนที่เข้าตรงตะเข็บกัน บ๊ายบาย